Sega SG หนึ่งพัน ก้าวแรกสู่ตำนาน Sega วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงที่เกม แปด บิตกำลังจะถือกำเนิด และนี่คือเรื่องราวของเครื่องเกมที่หลายคนอาจไม่เคยเล่น แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดของ Sega เครื่องเล็กๆ แต่สำคัญมาก Sega SG หนึ่งพัน
ย้อนกลับไปต้นยุค แปดสิบ Sega ในเวลานั้นคือราชาอาร์เคด เครื่องเกมตู้คือรายได้หลัก แต่มีปัญหาใหญ่ รายได้เริ่มลดลง ตลาดกำลังเปลี่ยน ผู้บริหาร Sega เลยมองไปที่ตลาดใหม่ เกมในบ้าน หรือ home console และนั่นคือจุดกำเนิดของโครงการลับหนึ่ง เครื่องเกมที่ผู้เล่นจะสามารถเล่นเกมของ Sega ได้ที่บ้าน ไม่ต้องหยอดเหรียญให้เมื่อยมืออีกต่อไป
สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คือวันที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้ เพราะมันคือวันเปิดตัวของ Sega SG หนึ่งพัน และความบังเอิญที่โหดร้ายคือ Nintendo Famicom เปิดตัววันเดียวกัน เหมือนเข้าเวทีเดียวกับมวยแชมป์โลก ทั้งที่ตัวเองยังเป็นนักมวยใหม่หัดขึ้นเชือก
SG หนึ่งพัน เป็นเครื่องที่เรียบง่ายแต่ดูจริงจัง ตัวเครื่องสีขาวน้ำเงินแบบคลาสสิก มาพร้อมจอยที่เสียบตรึงกับเครื่องแบบถอดไม่ได้ ภายในใช้ชิป Z-Lock แปดสิบ ความเร็ว สามจุดห้าแปด เมกะเฮิรตซ์ กราฟิกสีได้ สิบหก สี เสียงใช้ชิป สาม เสียงอันโด่งดังของ Sega ในยุคนั้น สเปคอาจไม่หวือหวา แต่นี่แหละ เครื่องเกมบ้านเครื่องแรกของ Sega
เกมดังที่ทำให้ SG หนึ่งพัน มีชีวิต แม้เครื่องจะไม่ดังสุดในตลาด แต่เกมนี่สิ มีของเด็ดอยู่หลายเกม และหลายเกมคือรากฐานของตำนานนักพัฒนาในภายหลัง หนึ่ง Girls Garden เกมที่สำคัญที่สุดของเครื่องนี้ทำโดยยูจินากะ ผู้สร้างโซนิกในอนาคต คุณเล่นเป็นแปปปรีที่ต้องเก็บดอกไม้มาให้แฟนหนุ่ม แถมต้องหนีเจ้าหมีตัวยักษ์ที่โผล่มาแบบไม่ให้ตั้งตัว น่ารัก สนุก และเป็นก้าวแรกของผู้สร้างตำนาน
สอง Champion Boxing หนึ่งในเกมแรกของยุซูซูกิ ผู้ให้กำเนิด Outrun และ Virtua Fighter เกมต่อยมวยที่แม้จะเรียบง่าย แต่เป็นก้าวแรกของสุดยอดนักพัฒนาที่จะเปลี่ยนวงการเกมไปตลอดกาล สาม Congo Bongo พอจากเกมอาร์เคดชื่อดังของ Sega กราฟิก สาม ดี มุมมองแปลกตามากในยุคนั้น เหมือน Donkey Kong เวอร์ชันพิสดารและยากมาก
สี่ Starjacker เกมยิงยานอวกาศสุดลื่น โดดเด่นเรื่องการเลื่อนฉากเร็ว ๆ ที่ถือว่าหรูหราในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ห้า Orguss เกมสำหรับคอหุ่นยนต์ สลับร่างจากยานเป็นหุ่นได้ เป็นเกมที่มีแฟนคลับเฉพาะกลุ่มในยุคนั้น นอกจากนั้นยังมี N-Sub Tranquilizer Gun และเกมลิขสิทธิ์อีกหลายเกมจากอาร์เคด
ทำไม SG หนึ่งพัน ถึงไม่ดัง ย้อนไปตอนเปิดตัว คู่แข่งอย่าง Famicom มาแรงมาก มีเกมเยอะ สะดวกกว่า และความจริงที่โหดร้ายก็คือ จอยของ SG หนึ่งพัน ค่อนข้างแข็ง และกระทัดรัดเกินไป ผู้เล่นหลายคนบอกว่าเล่นนาน ๆ แล้วนิ้วล็อก แถมสัญญาณภาพออกเป็น RF เท่านั้น ภาพจึงซ่าและมัวทำให้ต่อทีวีบางรุ่นก็ปวดหัวกันไป แต่นั่นไม่ใช่ความล้มเหลวนะ Sega เรียนรู้ทุกอย่างจาก SG หนึ่งพัน และนำไปพัฒนา SG หนึ่งพัน Mark ทู ก่อนจะต่อยอดสู่ Mark ทรี และกลายเป็นเครื่องที่เรารู้จักกันในชื่อ Sega Master System
มรดกที่ SG หนึ่งพัน ทิ้งไว้ แม้ SG หนึ่งพัน จะไม่ใช่เครื่องที่ดังที่สุด แต่ความสำคัญของมันไม่เคยลดลงเลย เพราะมันคือ เครื่องเกมบ้านเครื่องแรกของ Sega จุดเริ่มต้นของตำนานนักพัฒนาระดับโลก พื้นฐานของ Master System และ Genesis หลักฐานว่าความพยายามแรกคือก้าวที่สำคัญที่สุด ในวันนี้แม้ SG หนึ่งพัน จะเป็นเพียงของสะสมในหมู่คนรักเกมเก่า แต่ในประวัติศาสตร์ของ Sega มันคือรากฐาน รากฐานที่ทำให้เกิดเครื่องเกมมากมาย และทำให้ Sega กลายเป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมวิดีโอเกม